พามาแกะดูภายในพร้อมแนวทางการตรวจซ่อมตรวจเช็คนะครับตัวนี้ แอมวินเทจ Pioneer เอส เอ แปดห้าศูนย์ศูนย์ Mark ทู นะครับเครื่องนี้ลูกค้าส่งมาตรวจซ่อมตรวจเช็คและ recap นะครับอาการเสียก็มีเดือดนะครับเสียงเดือดเสียงอะไรนะตระกูลพวกนี้ชอบเป็นแบบนี้นะเกิดจากทรานซิสเตอร์ภาคปลีนะชอบรั่วนะครับพวก C ต่างๆนะ recap ให้หมดเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ใหม่ทรานซิสเตอร์ก็วัด gain ขยายดีๆนะครับใช้ของแท้มาใส่เท่านั้นนะครับนะวัด gain ขยายให้ดีเลยนะครับแล้วก็ใส่แล้วก็ทำการล้าง print ย้ำปริ้นใหม่ทั้งหมดล้างสวิตช์ต่างๆนะครับรุ่นนี้จะเป็นหม้อแปลงคู่นะครับ แปดพันห้าร้อย Mark ทู ซีรีส์ไฟบ้านเรานะปรับได้ ถ้าเป็นไฟญี่ปุ่นก็จะเป็นตระกูล แปดพันแปดร้อย Mark ทู นั่นเองนะ เป็นตัวเดียวกันนะ เอส เอ แปดพันแปดร้อย จะเป็นไฟร้อย เอส เอ แปดพันห้าร้อย จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะเนี่ยต้องทำทุกแผงเลยนะครับ อันนี้เป็นแผง selector พร้อม pre phono อยู่ในแผงนี้นะครับ ชุดนี้นะก็ต้องทำด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นชุด regulate นะครับ ชุด protection นะครับทำให้หมดเลยนะทั้งเครื่องแล้วก็ภาคขยายซ้ายและขวานะครับทำการเปลี่ยนอะไหล่ย้ำปริ้นปรับกระแสใหม่